สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ มากันต่อที่ราศีถัดไปนะคะ มากันต่อที่ราศีเมษ ราศีเมษ สิบหกถึง สามสิบเอ็ด นะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมหกห้านี้ ความรักความสัมพันธ์แล้วก็ดวงโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ามาเรามาดูกันซิว่าแม่จ๋าในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร วันนี้อาจารย์เปิดไพ่แบบใหม่นะคะ เปิดไปเรื่อยๆ จะได้แบบหลากหลาย จะได้ไม่เบื่อกัน จะได้ไม่มีอะไรซ้ำซากจำเจประมาณนั้น อ่ะมาแม่ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อน พลังงานหลักของคุณนะจ๊ะ เด็กถือเหรียญ มีความคิดอะไรใหม่ๆ เกิดการเริ่มต้นใหม่กับอะไร เกิดการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าเหรอ ใช่ปะ ใช่ปะ ความสัมพันธ์ก็เกิดซ้ำๆเดิมๆเหรอ โอ้มีคนเข้ามาหาเหรอจ๊ะ มีรักครั้งใหม่อ่ะ มีเด็กมาขอโอกาสหรือไปหยิบยื่นโอกาสหรือคุณไปขอโอกาสกับเด็กคะ คุณไปขอโอกาสอะไรกับเด็กหรือเปล่า ค่อนข้างพราวในตัวเองทีเดียวแม่จ๋าเสน่ห์แรงเหลือเกินนะจ๊ะ โอ้โห ช้อยเข้ามาเยอะ ได้เป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่าง ได้ตัดสินใจได้ท่องแท้ ได้หา โอเค เดี๋ยวอาจารย์ดูคนของคุณก่อนนะ ไหนดูซิดูคนของคุณก่อน คนของคุณเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังนะคะ คนของคุณค่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนของคุณสถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ควีน ควีนถือดาบ เอาละ ต่างคนต่างถือดาบกันคนละเล่มค่ะ ฟันกันชงเชงชงเชง อีโก้มาเต็มค่ะ มีคนทำอะไรบ้างหลังกันเหรอ ทรัมป์แรนเกิดการเปลี่ยนแปลงกับอะไร เกิดมีคนฉลาดในความสัมพันธ์ อ่ะ ต่างคนต่างมีถ้วยคนละถ้วย คุณไปขอโอกาสเขาหรือเขาไปขอโอกาสคุณก็ไม่รู้ อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Page of Pentacles คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างมั่นคง ตอนนี้อาจจะมีไอเดีย มีความบังเกิดในเรื่องของไอเดียความคิด เป็นคนที่มีหัวการค้าดีนะ ชอบสร้างสรรค์ ชอบคิดทำการค้าการลงทุน เป็นคนที่แบบหาตังหาตังค่อนข้างงกนิดนึง อารมณ์ประมาณนั้นนะ ตอนนี้อาจจะเกิดไอเดีย เกิดความคิดใหม่ๆนะคะ คือคุณน่ะเป็นคนที่หัวเขาเรียกหัวการค้า มีความคิดเฉียบแหลมในด้านของธุรกิจถ้ามีธุรกิจอะไรที่เป็นบางคนอาจจะทำงานเป็นอะไรอ่ะ เป็น อ่า เป็นพวกทำงานแบงค์ใช่ป่ะ เงินผ่านมือ เออ เงินผ่านมือ <laughs> เงินผ่านมือตลอดรวยมากวันๆรับทรัพย์เยอะรับซ้ายเข้าขวาประมาณนั้นนะคะ อาอาจจะได้โชคเล็กๆน้อยๆได้โชคมาไหมโชคเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นโชคใหญ่โตอะไรนะคะอืม สถานการณ์ความรักของคุณดู เหมือนกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครสักคนมีรักครั้งใหม่เข้ามาเกิดความรู้สึกดีๆเกิดโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ดูกันดูจิตดูใจกันไปก่อนพูดคุยศึกษากันไปก่อนยังไม่ให้สถานะกับใครทั้งนั้นที่ผ่านมาเจอรักสามเศร้ามาละจ๊ะหรือมีรักแทรกรักซ้อน ที่ผ่านมาอาจจะเป็นสถานการณ์ของรักของเรา สามสี่ คนประมาณนั้นก็รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมานะคะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอยากจะวางสิ่งต่างๆที่มันหนักใจของเราเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างคิดมากเซนซิทีฟสูงในเรื่องของความรักคิดมากคิดไม่คิดนู่นคิดนี่คิดแล้วออกไปจากใจยากด้วยเป็นคนขี้น้อยใจอ่ะเป็นคนขี้น้อยใจความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รับความชัดเจนหรือสถานะไปแบบเรื่อยๆไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีสถานะคุยกับคนนู้นทีคุยกับคนนี้ทีไม่ชัดเจนมาฉันก็ไม่ชัดเจนไปอะไรประมาณนั้นกักกักกันอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้อารมณ์ของคุณกำลังเกิดการเริ่มต้นใหม่ ความรัก คุณอาจจะไปชอบใครสักคนกำลังนำถ้วยไปให้เขาเลยมีความรักที่ผ่านมามีใครมาหยิบยื่นไมตรีให้คุณหรือเปล่าหรือมีคน หรือมีคนเก่าๆยังวนเวียนคนเก่าๆยังไม่ไปคนใหม่เข้ามาแล้วเปล่า อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะคุณมีเก้าถ้วยอ่ะเป็นลักษณะของคนที่มีความพราวมีความแบบ ฉันก็มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาว่าฉันก็มีดีเออถ้าชอบฉันก็ชอบถ้าไม่ชอบถ้าอยากอยู่ก็ขอบใจถ้าอยากไปก็ขอบคุณอะไรประมาณนั้น <laughs> คือมั่นหน้ามั่นตามากช่วงนี้พราวในตัวเองมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันด้วยนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย การที่คุณคุยหรือคุณศึกษาหรือให้ อ่าตอนนี้อาจจะเกิดเกิดความคิดถึงอยากเป็นอิสระจากความรักเก่าๆอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆแล้วไปอยู่ในรักที่เป็นรักซ้อนรักที่เป็นรักแทรกหรือว่ามันมีคนบุคคลที่สามเข้ามาเนี่ยคุณอยากหลุดพ้นแล้วค่ะคุณอยากตัดจากเรื่องเก่าๆเมื่อในอดีตตัดทิ้งมันไปเลยคือพยายามที่จะตัดทิ้งเพราะว่าที่ผ่านมาเรามาคิดแล้วว่าในสถานะของเราความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ชัดเจนไม่อยากจะอยู่กับตรงนี้แล้วเริ่มต้นใหม่ไปข้างหน้าแล้วจ้ะในที่ไพ่อาจารย์ที่อาจารย์มองเห็นและก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณที่บังเกิดขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกมัน มันมี passion อะ รู้สึกชอบเขามากรู้สึกอยากเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์รู้สึกอยากพัฒนาในความสัมพันธ์นั้นๆนะจ๊ะเออเป็นไพ่ที่ดีนะ การเริ่มต้นใหม่เป็นไพ่ที่ดีแต่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ก็จริงแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วที่คุณลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับชีวิตอืมที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะเหนื่อยมาเยอะอาจจะเกิดการเดินทางในปีใหม่อ่าในในมีการเดินทาง อ่ามีการเดินทางนะคะและคุณเองอาจจะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบอะไรสูงมากนะคะเกี่ยวกับครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายหรือภาระที่คุณแบกรับหรือความรักที่คุณแบกรับมากับความรู้สึกที่มันผ่านมาเนิ่นนานมันไม่ happy เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่เดินออกจากความสัมพันธ์ที่อะไรที่มันไม่ชัดเจนในอดีตจะเดินออกไปแล้วไม่อยู่แล้วไปคุยกับคนใหม่แล้วไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วเมษ อ่าประมาณนั้นเยี่ยมมากรักตัวเองดีเก้าถ้วยคือการรักตัวเองคือการพราวแต่คุณแอบซ่อนอะไรไว้ในใจ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างคือไปเริ่มต้นใหม่ก็จริงแต่ของเก่าก็ยังไม่ลืมไงมันยังเป็นแผลในใจที่ยังซ่อนไว้ปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็บอกใครก็ไม่ได้ ว่าเรายังคิดถึงคนเก่าๆอยู่บางครั้งบางคนแผลพึ่ง อะไรแผลพึ่งสดๆหมาดๆและก็ไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่และเตรียมไปและอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะมีเรื่องลึกๆในใจที่บอกใครไม่ได้ค่ะอาจจะมีโรคบางคนอาจจะมีโรคส่วนตัวส่วนตัวสูงมากเกินไปคุณอาจจะเป็นคนชอบอยู่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวหรือทำตามใจตัวเองเป็นอาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากทำอะไรก็ทำในความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุมเกินไปหรือมันไม่ได้ดั่งใจคุณหรือมันไม่ได้มันไม่สามารถเติมเต็มใจคุณได้ คุณพร้อมจะเป็นอิสระค่ะคุณยังไม่พร้อมจะมีคอมมิตเมนต์กับใครทั้งนั้นไปเรื่อยๆคบกันก่อนคุยกันก่อนดูใจกันไปก่อนนะจ๊ะอืม อาจจะได้ของขวัญของฝากจากความรักและเสน่หาคุณเอาไปให้เขาก็ได้หรือเขามาให้คุณก็ได้นะคะชีวิตค่อนข้างมีเสน่ห์ช่วงนี้เสน่ห์รุนแรงมากนะจ๊ะใกล้ๆมองซ้ายมองขวาไปเถอะมีคนเขามองอยู่ประมาณนั้นนะจ๊ะรักของคุณคนเก่าๆคนที่จากกันไปแล้วหรือคนเก่าๆเนี่ย ยังคงเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ยังมากระทบกระเทือนจิตใจคุณบ้าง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 แต่มันไม่มากพอแล้วล่ะโอเคไหมอ่ะในไพ่ของคนที่คุณรักค่ะเขาก็มี King of Swords ค่ะ King ถือดาบคุณก็ถือดาบเขาก็ถือดาบต่างคนต่างอาจจะตัดสินใจไปแล้วแต่ตัวเขาเองยังออกจากอารมณ์ความรู้สึกนี้ไม่ได้ เขาคิดว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาแน่ๆเจ็ดดาบเขาส่องคุณอยู่นะจ๊ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเออประมาณนั้น Temperance เขากำลังทำใจเปลี่ยนแปลงปรับปรุง balance ตัวเองนะคะเขายังอยากได้โอกาสจากคุณอยู่เลยไหนขอดูซิ King of Swords เขาคืออะไร King of Swords ของเขาการคิดอย่างมีเหตุผลการ ความคิด คุณอาจจะคุยกับราศี ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ The Hermit The Hermit ราศีกันย์เขาอยากไปบวชแล้วเขานิ่งๆในพื้นที่ของเขาเขาก็ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนเลือกเยอะคุณอาจจะคุยกับราศีธนู แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะคนคนนี้เดือดแสดงออกไม่เก่งแต่เขายังรักคุณอยู่ไหมเขายังกักคุณอยู่แต่ถึงจะต่างคนต่างเดินออกไปอย่างเป็นอิสระแต่เขาอะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะถ้าถามว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่ไหมอยากเริ่มต้นอยากให้เรื่องราวเก่าๆมันจบไปและเริ่มต้นใหม่กัน The Death ในความสัมพันธ์ของใครบางคนยังมีการวนๆเวียนๆไปไปกลับๆกันระหว่างคนเก่าๆแม้ถึงขนาดจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วแต่คนเก่าก็ยังทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันต้อง มันอยากจะ กลับมานะ เขายังรักคุณอยู่เขายังอยากกลับมาเขายังอยากได้โอกาสพอห่างกันไปพอเลิกกันไปเขามาคิดได้ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดหรือคุณคงเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาตอนอยู่ไม่เห็นค่าตอนจากลาแล้วมาเสียดายประมาณนั้นจ้ะ สายไปแล้ว <laughs> สายไปแล้วเมธบอกสายไปแล้วอะ เรามาดูกันซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ อ่ะอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คนที่คุณรักเนี่ย คนเก่าหรือคนใหม่ล่ะ Knight of Swords ค่ะเขาคิดยังไงเขาสงสัยว่าคุณจะไปจากเขาแล้วจริงๆใช่ไหมเราสองคนจะขาดกันแล้วจริงๆส่วนเขาเองยังไปไหนไม่ได้ยังเจ็บยังทุกข์ยังคิดถึงยังทรมานกับความสัมพันธ์นี้เขาบอกเขารักคุณมากเขารักคุณมากหรือเขาก็มีเด็กเข้ามาวะเนี่ย เขาบอกเขาบอกว่าเขารักคุณแต่คุณนะทำร้ายรับหลังเขาไพ่เป็น vice versa ไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะอาจารย์ไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้ผู้ถูกกระทำหรือคุณเป็นผู้กระทำในความสัมพันธ์ไพ่เป็น vice versa ได้ ถามว่าเขารักคุณไหมรักค่ะมีความรักอยู่ตรงนี้เป็น Queen of Cup เป็นถือถ้วยทีเดียวยังนั่งถือคุณไว้ในมือแต่ด้วยความน้อยใจด้วยความรู้สึกที่ไม่เติมเต็มความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันมันมันต้องจากกันไปทั้งๆที่ไม่อยากจากเขาบอกว่าคุณเคยโกหกเขาคุณทำร้ายรับหลังเขาคุณไปคุยกับคนอื่นไม่ซื่อประมาณนั้นเขาส่องคุณอยู่นะจ๊ะ อ่าเป็นไพ่คู่น่ะต่างคนต่างยังมีจิตใจที่รักกันนะคะแต่เพราะด้วยมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมหรือมันมีความยุ่งยากลำบากใจในในความสัมพันธ์ที่มันไม่ความคิดเห็นมันเป็นไปคนละทิศคนละทางอ่ะอืมคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคนที่คุณรักนะเมษ คนที่คุณยังรักปักจิตปักใจคุณคิดยังไงคะ คุณรู้ว่าที่ผ่านมามันยากจริงๆนะเขาทำให้คุณเจ็บมาเยอะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันเจ็บแล้วมันยากลำบากมีแต่ปัญหามีความจุกจิกจู้จี้มีแต่อุปสรรคในความสัมพันธ์ความสุขมีน้อยมาก Temperance คุณก็พยายามทำใจปรับตัวแล้วปรับเปลี่ยนนิสัย balance ความรักตรงนี้ให้มากมีคนจะเปลี่ยนมีการย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายงานย้ายการหรือมีการเดินทาง Knight of Swords คุณพยายามจะตัดสินใจบางคนได้คุยกันได้เคลียร์กันแล้วตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แต่ยังเสียดาย The Empress คุณอาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ถ้าเป็นผู้หญิงระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำใครก็ท้องด้วยนะจ๊ะมันมีไพ่ของ The Empress อ่า มีความรู้สึกว่าคุณน่ะอยากเดินออกไปแต่คุณยังเสียดายเนาะเขาเป็น The Empress ของคุณเลยเขาดูแลคุณได้ดีหรือคุณคิดว่าคุณเป็น The Empress คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะคุณทำดีที่สุดแล้วถ้าดีที่สุดของคุณแล้วแล้วเขายังไม่พอใจคุณก็พร้อมจะเดินออกไปไปหาคุณบอกว่าไปหาคนอื่นไปที่ดีกว่าฉันน่ะ <laughs> คือความคิดที่มันสวนทางกันฉันคิดว่าฉันทำดีแต่เขาก็คิดว่าคุณไม่ทำอะไรเลยก็ได้ไพ่สลับกันได้อีกคือความต้องการของคนมันเติมไม่เต็มไงเขาอยากได้มากอยากได้นู่นอยากได้นั่นอยากได้นี่คุณก็เติมเติมเติมมันก็ไม่เต็มกับคนที่อยากได้ไพ่เป็น vice versa ได้อีโนอ่า มีความขัดแย้งในคำพูดหรือความคิดการกระทำสองดาบ คุณคิดอย่างไรกับเขาสิบดาบ คุณบอกว่าบางทีอ่ะคุณก็ยังรักเขายังระระระดังกับความสัมพันธ์นี้แต่ว่าบางทีมันมี choice ที่คุณจะต้องเลือกแล้วสองดาบเส้นทางสองเส้นทาง choice สอง choice มันถึงเวลาแล้วคุณจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเดี๋ยวไพ่มาเตือนว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะเลือกค่ะสองดาบมาแล้วนะ อ่ะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม สองเหรียญเขาอยากกลับมาเขาอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการสับรางก็ได้จะมีคนทักคุณมาน่ะแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวจะมีคนลดอีโก้และจะพูดคุยกันถึงปัญหาต่างๆถึงความไม่เท่าเทียมถึงความรัก The High Priestess คุณไปเจอคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงวีนเหวี่ยงคนคนนี้มีเสน่ห์มีเซนส์ดีคนเข้าหาเยอะมีความรักเยอะหรือรักของคุณเป็นรักรับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนมีใครในที่นี้มีความรักมีความรักคุณมีเก้าถ้วยเขามีเก้าเหรียญค่ะอ่าโอเค ถามว่าต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วกันนะ แต่ก็ยังคิดถึงกันนะคิดถึงนะ Six of Cups คิดถึงนะอยากกลับมานะอยากมาคุยกันอีกสักครั้งนะอยากเปิดโอกาสอยากให้ปรับตัวนะอยากให้แก้ไขเราไปกันต่อได้ไหมในบางคนจะทักคุณมาเพื่อกลับมาขอคืนดีคนเก่าๆคนรักเก่าๆคนที่คบกันมาระยะนานๆอาจจะเป็นอายุที่แตกต่างสมัยเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนเก่าแฟนเก่า Six of เอ่อ Two of Cups ว้าว love love เขาบอกว่าเขารักคุณเมษเป็นความรักคุณเองก็รักเขาเขาก็รักคุณแต่ความรักของเรามันล่มสลายเพราะใครปันใจเมษใครปันใจ ขยี้เมษอ่ะ ขอดูสิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกห้านี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดเมษ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด Six of Cups คนรักเก่าๆจะหวนคืนกลับมาแต่สามดาบ สิ่งที่มันเป็นปัญหาและคาใจเลือกไม่ได้สิมันมีคนสามคนในเนี้ย มันยังคงเป็นความเจ็บ The High Priestess ใครมีคนซ่อนอยู่คุณหรือเขากันแน่ ที่ซ่อนอะไรไว้ คุณอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์ คุณอยากลืมคนรักเก่า คนเก่าไม่เอาแล้ว ใครจะอยู่ก็ดีใจ ใครจะไปก็ขอบคุณ ฉันจะไปแล้ว การเริ่มต้นใหม่คุณพร้อม คุณพร้อม คุณไม่อยากจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ความสัมพันธ์ที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นเหมือนไบโพล่าหรือความสัมพันธ์ลับๆอะไรก็แล้วแต่ คุณบอกว่าคุณไม่อยากอยู่ สิ่งที่คุณต้องการคือการเดินไปข้างหน้า เราเริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งทิ้งสิ่งต่างๆไว้เบื้องหลัง แต่ถามว่าถึงคุณจะทิ้งสิ่งต่างๆไว้เบื้องหลังก็จริง แต่ความผูกพัน ความโหยหา ความผูกพันยังคงอยู่นะจ๊ะ The Chariot คุณอาจรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม ในบางคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆกันที่คุณกำลังก้าวไป คุณยังมีแรงผูกพันยังมีคนอยากกลับมานะ มีคนจะกลับมาในบางคนถ้ายังอยู่กัน ก็พากันไปแบบไม่มีสถานะแล้วค่ะ แต่พยายามคุณพยายามตัดนะ Queen of Cup รักนะ แต่จะตัดไม่ไหวแล้วประมาณนั้น อืม อ่ะ ขอ เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจ การเริ่มต้นใหม่กับเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมกับเริ่มต้นใหม่ เรามองเรามองย้อนถึงความสัมพันธ์หนเก่าๆ มองย้อนถึงอดีตความผูกพันของเราสองคน ถึงมันจะเป็นความเจ็บช้ำ ถึงมันจะเป็นความทุกข์ แต่เราเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะ เราเคยมีความผูกพัน เราเคยเป็นครอบครัว คุณจะทิ้งครอบครัวไปเหรอ เขายังทิ้งไปไม่ได้เลย สิ่งที่เขาบอกเขาออกไปจากความรู้สึกนี้ไม่ได้เลย เขายังเก็บกอดคุณไว้แน่นเลยไว้ในมือ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกของเขาที่จริงๆให้คุณได้รับรู้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเขายังคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กหรือหวงก้างก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ เขาบอกเขารักคุณ จริงๆ เขายังรักคุณอยู่ อ่ะ อ่า ขอไพ่แนะนำให้กับเมษห้าใบในเดือนนี้ ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับเมษค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่า ยังมีคนเก็บกอดความรักความสัมพันธ์นี้ยังหวงแหนยังเก็บกอดยังหึงหวง ยังแล้วก็มีคนสร้างกำแพงหรือว่าพยายามที่มีคนคนหนึ่งพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ยังไม่อยากปล่อยไปเออยังไม่อยากปล่อยมีใครพยายามอย่างหนักที่ต้องการยังคงไว้ในสถานะแห่งความรักนี้แล้วก็รอคอยว่า ว่ามันจะสำเร็จผลไหมมีคนพยายามหนักมากอ่ะแต่อีกคนก็นิ่งเฉยไม่รับไม่รู้ไม่ร้อนพักทุกอย่างเหมือนอีกคนนึงพยายามแต่อีกคนนึงก็ ก็ไม่อยากได้แล้วอ่ะ เออสิบสิบเหรียญ อ่ะไพ่แนะนำว่า ในบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณหวงแหนหรือเก็บกอดไว้ ส่วนอีกคนหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่เก็บกอดนั้นไว้อีกคนหนึ่งเขาก็ไม่อยากอยู่แล้ว ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่จะไปคนคนนั้นเขาอยากให้คุณมองถึง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มองความผูกพันของเรามองครอบครัวของเราก่อน เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า ถ้าอะไรก็ตามยังพอที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับความเข้าใจกันได้ความรักครั้งนี้ยังมีสิบเหรียญอยู่ยังเป็นความมั่นคงได้อยู่ แต่ถ้าคุณพร้อมจะไปไม่เอาแล้วของเก่า ก็ เดินไปข้างหน้าค่ะคุณอาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณวาดฝันแต่บอกไว้ก่อนในสิ่งที่คุณวาดฝันอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาใหม่ๆขี้ใหม่หมาหอมค่ะทุกคนมาใหม่ๆดีทุกคนหลังช่วงโปรสามเดือนหกเดือนดีทุกคนหลังจากนั้นกลายเป็นสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นคิดถึงเวลาเวลาที่คุณอยู่ร่วมกับใครสักคนมันเป็นความน่าเบื่อพร้อมๆกับเป็นความสุขที่ผ่านมาเป็นความมั่นคงได้ ลองตัดสินใจดูว่าคุณอยากจะไปกับคนใหม่ๆหรือคุณอยากจะกลับไปอยู่กับคนที่เป็นสิบเหรียญของคุณนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ